ตู้ออโต้สีบรอนซ์เงินคุ้มๆ นี่ฮะ หน่วยงานประวัติศูนย์ที่คุณตามหามาอีกแล้วนะครับ Commuter สามจุดศูนย์ ดีเซล ปี สองพันสิบเก้า เลย ได้ปีใหม่ด้วยนะครับ ไมล์แสนเดียวเท่านั้นเองฮะ วิ่งวันหนึ่งประมาณ ห้าสิบ โลนะครับ นี่คือรถหน่วยงานที่น่าใช้ที่สุดเลยนะครับ ป้ายแดงออกห้างล้านสามแน่นอน วันนี้จัดให้คุ้มๆเลยนะครับ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ภายใน สาม แถวนะครับ เก้า ที่นั่งด้านหลังเป็นเบาะ วี ไอ พี สวยๆนะครับ สี่ สาม สอง สวยครบจบคุ้มนะครับ เดินทางกับครอบครัวสบายเลยนะครับ ติดชุดลำโพงนะครับ มาให้เรียบร้อยแล้ว ม่านรอบคัน headroom สะอาดสะอาดสวยๆ แบบนี้นะครับ กระจกบานใหญ่ปี สิบเก้า ชัดเจนแบบนี้ เกียร์ออโต้นะครับ หน้าจอ touch screen นะครับ พร้อมกล้องถอยได้เป็นหน้าจอ แอล ซี ดี จอใหญ่ให้อีกด้วย ชุดลำโพงครบคันเลยความบันเทิงจัดเต็มคันนี้ คุ้มค่าแน่นอนนะครับ คันนี้เดินทางกับครอบครัวทำทัวร์ต่างๆ ว่ากันไปด้านหลังเบาะปรับ ห้าสิบ ห้าสิบ custom ได้ ขนข้าวขนของเดินทางกับครอบครัว จัดไปเลยนะครับ หน้าเดิม